นี่สวัสดีนะครับ
มันเห็นอยู่ไหนเปิดไฟให้ เอาพี่เปิดไฟให้แป๊บ
นี่มาอยู่บ้าน ยูทูบเบอร์ชื่อดังเนี่ย พี่เอสายทำมาหากิน นี่ครับ นี่ เครื่องพ่นดินเขานะ แต่ชอบมาชอบตัวนี้ ร้อยห้านะครับ นี่ตัวนี้สวยจัดตัวนี้ แต่วันนี้ตั้งใจมาดูตัวนี้ครับฮิโนเต้าเนี่ยฮิโนต้านะครับ เทอร์โบ
เห็นปะ ประตูบ้านประตูผีสิง
สวัสดีครับโอ้โหมาแต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อยเลยเนี่ย
สไตล์พี่อ่ะ อยู่บ้าน
<laughs>
สไตล์พี่จะเป็น
นี่ครับ
ชิวๆ
ตั้งใจมาดูตัวนี้เลยเนี่ย วิ่งไหมเนี่ย
จริง
แรงไหม
ฝั่งถนนนะแรง
หลังถนนแรง
แต่รถไม่มีรอบ
รถไม่มีรอบ
ขนาดรถไม่มีรอบนะมันยังประมาณเมื่อวานที่ลองลองประมาณหกสิบประมาณสิบเจ็ดสิบ
นี่ นี่ถามถามกันเลยประมาณเท่าไหร่นะ
ประมาณหกสิบเจ็ดสิบ
หกสิบเจ็ดสิบ
ลองมาแล้วเครื่องดูมาได้หกสิบอ่ะ
เอาเรื่อง
ไม่รู้เขาบอกว่าบางคนเขาบอกว่า ถ้าถ้ารถทำแคมให้มีรอบมันก็ อ่ะมันก็เหมือนเดิมแต่พี่ว่าไม่ใช่พี่ว่าพี่ว่าถ้ารอบมันแคมมันมีรอบมันต้องวิ่งอีก
น่าจะวิ่งกว่า
อืม เพราะเนี่ยมันไม่มีอะไรมีสปริงนิดเดียว
ทุกคนถามว่าทำไมถึงรู้จักพี่เอครับลองบอกหน่อยดิทำไมผมถึงรู้จักพี่
บ้าน
<laughs> บ้านอยู่
บ้านอยู่ห่างกันแค่นี้
บ้านอยู่ห่างกันแค่นี้ <laughs>
บ้านอยู่ห่างกันแค่นี้
พวกพวกก็งงบอกทำไมผมรู้จักพี่ว่างั้นน่ะ
ก็เกมก็บอกให้บ้านแม่บ้านเดิมแม่อยู่นี่
เออก็บอกว่าบอกว่าบ้านก็อยู่ข้างๆติดกันนะ
ถ้าจะติดกันแหละ สโบลูกสองพันห้า
เนี่ยนะ
อ่า อินเตอร์อินเตอร์น่าจะเป็นของวิอะไรวะ มันเป็นของรถยนต์อะอินเตอร์น้อย
นี่ครับ งานช่างตะเนี่ย
อินเตอร์ลูกเจ็ดร้อยห้าสิบ
อินเตอร์นะ
อืม แล้วก็
งานช่างตะนะครับ
แต่นั้นเป็นปลายเทแท้นะ
เนี่ยนะ
อ่า
เนี่ย
อ่าไม่เหลือง
ขอได้ไหมถอดเลยได้ไหมแล้วมันจะมาสั้นแค่นี้เองอ่ะ
พี่เอาแค่นั้น
อ๋อแค่นี้
บ้าเทอร์โบก็อย่างนี้แหละมันสั้น
วิทย์ดีไหม
ของติดดิ
ไม่เอาอะ
ติดได้แต่เตรียมเตรียมหมุนได้เลยพี่ ติดเดี๋ยวพี่เรียกเครื่องให้แม่มือพี่มันใหญ่ไปติดตรงโคน
นี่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 มันวิ่งก็เพราะสาลี่นี่มันไล่เบานี่
โอ้ทำไมคนชอบทักสาลี่
<laughs> สาลี่มันไล่เบาเนี่ย
มันมีอยู่แค่นั้น
โธ่ แล้วอยากได้ล้อเนี่ย
กระทะเหรอ
รีวิวกระทะหน่อยดิ
กระทะคู่ละ กระทะกระทะนะ
ครับ
สองพันแปด
สองพันแปด
มันเป็นหน้าแป้นใหญ่
ของ
ของลุงทิพย์
นี่นี่ ลงทิปนะครับ
ถ้าหน้าแป้นเล็กสองพันสี่
หน้าแป้นใหญ่สองพันแปด
สองพันแปดแต่กระทะยางมัน
คู่
คู่คู่
อ๋อ
คู่ละสองพันแปด
เดี๋ยวรอวันไหนเจ้าของไม่อยู่จะขโมยเครื่องตัวนี้กลับเนี่ย ถูก
จำดีๆนะ
ถูกถูกใจถูกใจ
เดี๋ยวจำดีๆนะมาดูมาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งพัดลมจำดีๆนะ
ทำไมอีกอะ
มาดูฝั่งพัดลมทั้งสองตัวดูฝั่งพัดลมอ้าว
อ้าว
อ้าว อ้าว
นี่ครับ นี่ เออว่ะ
เพียงแต่ไม่ใส่ท่อเดิมไม่เฉย
นี่มันคู่นี่มันคู่แฝดปะเนี่ย
ถ้าถ้าวันไหนถอดสายท่อแต่งแล้วถอดออกหันฝาท่อออกก็จำดีๆนะ
ทีหลังก็เอาเนี่ยกองเดิมมาทอดเดิมมาใส่คู่กันเลย เหมือนกันเด๊ะ
เออท่อมันถอดวางไงโน้น แต่ลองท่อเดิมวิ่งลองท่อเดิมย่ำดูนะมันเป็นไง
ร้อยห้าทั้งสองตัวอะไรเงี้ย
ร้อยยี่ตัวนึง
เนี่ยโกหก แต่ตอนนี้แต่งสวยเนี่ยไม่ลงนาแล้วมั้งเนี่ย
ลงหมดเลย แต่ล้างไง
นี่ครับบรรยากาศ บ้านยูทูบเบอร์ดูดูสไตล์เขาเนี่ย <laughs> เนี่ยแล้วจะบอกกันเนี่ยหลังคามันอยู่ติดกันเนี่ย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 
อ่าถูกแล้วเขาดูที่เอา
นู่น มันมองทะลุช่องไปเลยนะนู่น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  นู่นอ่ะ นู่นอันนั้นน่ะล้าวไก่เนี่ยบ้านพี่เอเนี่ย เนี่ยทุกคนก็ถามบอกทำไมถึงรู้จัก กับบ้านอยู่แค่นี้
วันเกิดแม่
บ้านแม่นะ
ใช่วันแม่ เราเล่นมีใครเอาป่ะ
แต่ เราเล็กนะ
เนี่ย
เนี่ย
อืม
นี่ครับขอฝากถามมีใครเอาไหม
หลุดจองหลุดจอง
หลุดจองเท่าไหร่
ห้าสอง
ห้าสองพร้อมส่ง
ไม่ส่งว่าราคาอู่เขาห้าสอง
ไม่พอ ราคาอูห้าสอง องศาล่ะ
ฮะ
องศา
สิบสาม
สิบสามกี่ใบ
สิบสี่ สิบสี่ใบ
สิบสามตั้งสิบสาม
ตั้งสิบสาม
ล้อสิบสี่ใบ
สิบสี่ใบกว้างสิบ
โอ้วัยรุ่นวัยรุ่นตีกันนะ
วัยรุ่นตีกันปะ วัยรุ่นบ้านงานปะ กว้างสิบ
กว้าง
สิบวงยี่สิบเจ็ด
สิบ วงยี่สิบเจ็ด เท่าไหร่
สามสอง
ห้าพันสอง
อันนี้ก็ขายเลย
นี่ก็ขาย อะไรเนี่ยครูขายหมด
นี่นี่ก็ขายครับนี่
ขายด้วย
ยังไงขายพันห้าสิบบาท
คู่
คู่
พันห้าสิบ
อืม
นั่นเนี่ย
อันนี้ แปดเก้าร้อยห้าสิบคู่หนึ่ง
คู่หนึ่งเก้าร้อยห้าสิบ
อืมถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม นี่หลุดจอง
สนใจทักได้
ใจทักได้นะครับหลุดจองครับผม
ลอง
ทักหาพี่เลยใช่ไหม
ทักหาพี่เลย
ทักหาพี่เอเลยนะครับหลุดจองนี่ขอขอมั่งได้ไหมเนี่ยติ๊กเกอร์เนี่ย
ฮะ
ขอมั่งได้ไหมเนี่ย
หมดแล้ว
โอ้โหมันมันมองเห็นกระจกหลังไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่มองอ่ะพี่ไกลๆเลยเพราะพี่แหงนกระจกขึ้นเลย
ดูแล้วไม่มองอะนะ อ๋อ เอาว่างก็ถอดทิ้งได้นะกระจกมองหลังอะ ยังไงก็ไม่เห็นอยู่แล้ว
เขามีมาทุกอู่นะเนี่ย
ไปครบไปยังเนี่ย
ที่แปะอยู่เนี่ย
อ่า
โอ้โหเกินครบแล้วอันนี้เยอะกว่านี้อีกอยู่หลังเบาะอีกเต็มหมดไม่มีที่ปิด
ใช่เลย
อ้าวแต่หาว่าโกหก อยู่นี่มันอยู่ตะเกียะรถอีกเนี่ย
ติ๊กเกอร์อะ
อืม แปะไม่หมดเลย
มาทั้งทีเอาติ๊กเกอร์กลับบ้านเลยดีกว่า
นี่อู่แต่นมั้งเนี่ย
ค่ายไหนมั่งเนี่ย
ฮะ
ค่ายไหนมั่งเนี่ย
ไม่รู้ว่าเขาฝากมาทุกอู่อะ
โอ้โห แล้วพลังเมียน้อยอ่ะ
เราไม่น้อยอู่ช่างจักร
พลัง
สุพรรณ
พลังเมียน้อยนะ
อู่ช่างจักรเจ็ดนิ้ว
อย่างนี้เราต้องทำติ๊กเกอร์วัยรุ่นทุนเมียแล้ว
เออทำมาฝากพี่ได้นะแปะ
จะแปะตรงไหนดีกว่า
แปะ ตรงนี้
อ๋ออ๋อ โอ้โหตาย
แต่ตรงนี้ข้างๆเลาะออกได้
ตายเลยอย่างเงี้ย
อันนี้ธุรกิจ
มันไม่มีที่จะแปะแล้ว
อันนี้กาวเพชรอันนี้ช่างบิวช่างทิพย์อันนั้นเบนซ์มือเดียว ช่างเบิร์ดช่างปอนช่างกี้พี่เก่ง พ่อเสือ สมคิด อันนี้ตานก บอสใหญ่
บอสใหญ่
บอสใหญ่ตานก
อืมอืม แจ๋วแล้วไม่มีโครงการไปไหนเงี้ยช่วงนี้
นอน
นอน
คิดเยอะ
แต่ชอบเครื่องตัวนี้
แม่ชอบอีกแล้ววนมาแค่นี้ไง
ชอบ ถูกใจถูกใจ
เอางี้ เผื่อใครจะไปซื้อ สีถังมันเป็นสีรถยนต์ เขาทำใบละพัน พันสอง
ช่างไหน
ใช่น่าน
ชัยนาท
เขาเอาสีเขาเอาสีรถยนต์ทำอันเนี้ยนะ
ใบละ
พันสองแต่มันมีของช่างศักดิ์น้อยเขาทำ ช่างศักดิ์น้อยแถวอุทัยนะเขาทำแล้วก็ช่างปอนเขาทำช่างปอนเขาทำอยู่ค่าหกร้อยมั้ง
อ่า หกร้อย
ช่างศักดิ์นี่ช่างศักดิ์ไม่รู้ราคานะช่างศักดิ์เขาทำช่างศักดิ์น้อยนะ เผื่อใครทำเผื่อใครทำฝาหน้า
โทธนกิจ
ธนกิจเอ่อเก้าร้อยห้าสิบ วินแปดร้อยห้าสิบ
มีแปดร้อยห้าสิบ
วินนะ
พัดลม
มีพัดลมอ่ะ
อ๋อ
รถน็อตอ่ะ ดูละพันสอง
ชนอต เนี่ยไล่ไทเทด้วยนะ
รถน็อตละพันสองแต่ว่ายังไม่ได้ล้างไงลูกเคี้ยวขาดมันเก่า
แล้วนี่มันจะหายใจออกไหมเนี่ยปิดจะมิดชิดเลยเนี่ย
แต่ห่างก็กองเดิมอีก
เอาไง ช่างตะ
ท่อพันเก้าคอยาง กองอ่ะ
กอง
คอยางพันเก้า ท่ออันนี้สปริงซิ่ง
สปริงซิ่งบะโถ
<laughs> ท่อพันหก
สองสองสองหักด้วย
ไม่ได้ยิงสาย นู่นไงคอท่อตัวนี้มันอยู่นู่น
อืม มีท่อเหลือๆบ้างไหมเนี่ย
มีสองใบเนี่ยที่เหลือเนี่ย
เนี่ย
อืม ก็ท่อตัวนี้แหละ
ช่างตะ ท่อตัวนู้นอ่ะ
อืม
อันนี้สองจุดหนึ่งมั้งเนี่ย
สองจุดหนึ่ง
สองจุดหนึ่ง
โอ้ยชุดนี้คือที่อู่ทางใต้เขาแล้วกลับไง
เนี่ยนะแล้วนี่ไปลากมา
เขาลากมาส่ง
เขาลากมาส่ง
ดีไหม
บริการดี
เออ
บริการดี
ทำด้วย
ทำด้วย
แบกแบกวินได้ยันหน้าหกกันนะ
แสดงว่าวันนั้นก็ไปโกงเขามาในติ๊กเกอร์ open เนี่ย
โกงที่ไหน แกรถย่ำนา
เอาไง แปะ open ให้เต็มหมด
อืมไม่รู้ใครเขาแกะมาแปะ โกงพี่สวมหน้ากากกันนะ
กัน
โควิดเนี่ย
ก่อน <laughs> กันโควิด แล้วขอเสื้อมึงดิ
เสื้ออะไรอ่ะ มีเสื้อเมีย
เนี่ย โอ้โหตายเลย
เอาไว้เสื้อพี่ใส่ได้อย่างเงี้ยอยู่บ้านอะ เสื้อแถม
แล้วตัวเนี้ย
เสื้อก็ทำมาให้ เอฟ ซี
สวยปะ ไหนโฆษณาหน่อยดิ
ไม่รู้เขาทำจากร้านไหนมาแต่สวยนะ พี่ใส่ไม่ได้
อ้าวใส่ไม่ได้ก็ต้องเสร็จน้องอะเด็
เขาตั้งใจ ของเมีย
เอาไง โอ้โห เจ๋วจัด ทำร้านไหนนะบอกนะเผื่อจะทำมั่ง
ไม่รู้เขาอ่ะ เนี่ยน่าจะไม่นะมั้งเนี่ย ใช่ป่ะ
นี่นะครับ
เขาดูตรงนี้ป่ะวะ
ไม่รู้อะ
ไม่เรื่องถามคนทำอ่ะ
แต่งานดี
ข้างหน้าเป็นแบบนี้
งานสวยนะครับ
น่าใช่แหละ ไม่รู้ร้านไหนของพี่มีแล้วสี่ตัวแต่ว่าเขาขอไปหมดไม่เหลือสักตัว
อืม ไม่เหลือสักตัว
ไม่เคยเจ้าของไม่เคยได้ใส่เลย
อืม โอเคครับ
ใช่
ฝากติดตามช่องผมด้วย
ช่องอะไร
ฮะ
ช่องอะไรต้องบอกเขาด้วย
อันนี้ของพี่ไม่ใช่ของผม
เออ อันนี้ช่องพี่
ช่อง อันนั้นช่องผมมาวัยรุ่นดูไบ
วัยรุ่นดูไบ
แต่นี้ครับมาหายูทูบเบอร์
ต้องทำสติ๊กเกอร์มาฝากพี่แล้ว
ฮิโนเต้า
ฮิโนต้า
อ๋อฮิโนต้า
ร้อยสี่
ไปสิ
แต่ข้างใน เดิมๆ
ชอบอะชอบเนี่ย ดุมรถใช่ไหมเนี่ย
ดูมอไซค์
อือหือ ดีกว่าลูกเตะไหม
ถามว่ามันดีไหมมันดีกว่านะพี่ว่ามันดีกว่า
อืม
เหมือนว่าเราขึ้นสายพานปุ๊บมันไปเลยไง
อ๋อ
แล้วก็มีทางทางบางเลนนะเขาเขาผมนะทางนู้นเขาบอกว่า
ครับ
มันลูกปืนมันไม่ค่อยแตก
ลูกปืนไม่ค่อยแตก
อืมเพราะว่ารอบมันน่าจะเกี่ยวกับรอบช้าเนาะ
มอเตอร์ไซค์มันต้องไวกว่านี้อยู่แล้วนะ
เอ๊ะเหมือนรอบรอบรอบการหมุนอย่างเงี้ย
อ๋อมันใหญ่
อืมมันใหญ่อะน่าจะประมาณนี้มั้ง
อืม
พี่ว่าน่าจะประมาณนี้
โอเคครับสมใจอยากแล้วนี่
ฝากช่องให้
ฝากติดตามด้วยครับ
เจมส์คาเมรอนนะนะ
แต่งตัวโอ้ เอาแก <laughs> ตัดออกได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปดูด้วย
<laughs> เขาสูตรได้ดูด้วย
เออไม่เดินตลาดแล้ว
โอเคครับผมฝากติดตามช่องวัยรุ่นดูไบด้วยครับ ก็ตอบปัญหาแล้วนะที่ว่าถามว่ารู้จักพี่เอได้ไง เดี๋ยวว่างเอาหนังกระติกยิงหลังคาบ้านนะ
ไม่ต้องยิง
ไม่ต้องยิง โอเคครับ
จะยิงทำไมเนาะ
สวัสดีครับ